ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Infinix Note สามสิบ VIP ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Infinix นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นที่ได้สเปคมาดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ได้จอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ RAM สิบสอง กิก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ก็ชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็ยังรองรับ Wireless Charge สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะนำเข้ามาลองเล่นเกมลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม PUBG Mobile แล้วครับผม เรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับปลดล็อกลายนิ้วมือบนหน้าจอครับผมนี่ใช้งานได้ง่ายและก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มาพร้อมกับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูตั้งค่าของเขาหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตัวอัตรา refresh rate หน้าจอของเขาเราสามารถที่จะปรับได้แบบ สี่ step เลยนะครับเพื่อนๆ ก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็อัตโนมัตินะครับ ในการเล่นครั้งนี้ผมก็จะปรับไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับผม แล้วก็ CPU ของเขานะครับเป็นตัวแรงครับ เป็นตัว Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ เป็นชิป หก นาโนเมตร ผม test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วก็ได้เกือบจะ เจ็ดแสน เลยนะครับ ก็ถือว่าแรงมาก ๆ เลยเนาะเมื่อเทียบกับ rate ราคาที่เขาวางจำหน่ายนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับ X Arena ครับผมก็จะเป็นในเรื่องตัว Gallery Game นะครับ เป็นที่เอาไว้รวมแอปเกมนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีตัว Darling Engine นะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆแบบบล็อกการแจ้งเตือน แล้วก็ปรับในเรื่องตัวกราฟงกราฟิกจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ และที่สำคัญครับโหมดนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ให้เพื่อนๆมาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลื่อนขึ้นมาครับ การชาร์จแบบบายพาสครับผม ก็ดูจากตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจเนาะ นั่นก็คือเราเล่นไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะครับ ปกติสมาร์ทโฟนทั่วไปอ่ะกระแสไฟมันก็จะเข้าตัวแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว Infinix Note สามสิบ Series นะครับเขาก็จะยิงตรงเข้าไปที่เมนบอร์ดเลยนะครับ ก็จะช่วยลดในเรื่องตัวอุณหภูมิเนาะเวลาเราเล่นเกมไปอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็จะช่วยถนอมตัวแบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับว่าเกณฑ์การชาร์จเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้แบบกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ อยู่ตรงนี้เลย ก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ คนที่ใช้ Infinix Note สามสิบ Series อยู่เนี่ยก็ถูกอกถูกใจแน่นอนครับ เพราะว่าตัวฟีเจอร์นี้เนี่ยเขามีให้ใช้ตั้งแต่ตัว Note สามสิบ สี่จี ที่เป็นตัวเริ่มต้นของเขาเนาะ แล้วก็ Note สามสิบ ห้าจี แล้วก็ตัวรุ่นพี่ของเขา Note สามสิบ VIP เนี่ยก็มีมาให้ใช้งานนะครับผม เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเพื่อนๆ ก็สเปคเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่า โอ้โห สเปคเนี่ยคือดีมากครับ จอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ความละเอียดเป็น Full HD ครับเพื่อนๆ Touch Sampling Rate เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เลยนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ อ่ะโอเค แล้วก็มีในเรื่องตัวโหมดถนอมสายตาเนาะ เข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วครับผม เรามาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน ก็ถ้าเพื่อนๆปรับสุดนะครับ ตั้งค่ากราฟิกเนี่ยจะได้ที่ เอช ดี อาร์ เอช ดี สูงมากเลยนะครับ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ Ultra ถ้าเพื่อนๆปรับลงมาดี frame rate อยู่ที่ Ultra นะครับ ปรับลงมาที่สมดุล frame rate อยู่ที่ Ultra ครับ ปรับลงมาดี frame rate เด้งไปสูงสุดหรือว่า Extreme ให้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเล่นแบบ จริงจังนะเนี่ยก็ปรับกราฟิกแบบนี้ใช่ไหมครับส่วนมากเขาก็จะปรับกราฟิกแบบนี้กันแต่ว่าในการเล่นครั้งนี้ผมขออนุญาตเอาภาพสวยๆหน่อยแล้วกันปรับกราฟิกไว้ที่ เอช ดี frame rate ไว้ที่ Ultra นะครับสีสันสดใส สอง เอ็กซ์ นะครับผมผมขออนุญาตปรับแบบนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ feeling ในการเล่นขอเล่นโหมด ที่มี map รถถังแล้วกันนะครับผมเพราะว่าชอบมากครับ map นี้โหรถถังเอยปืนเอยอย่างเงี้ยยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับยิงกับสงครามครับตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะ ซี พี ยู ของเขานะครับก็จะเป็นตัว MediaTek Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับเป็นชิป หก นาโนเมตรก็ขึ้นชื่อในเรื่องตัวการประหยัดพลังงานการควบคุมความร้อนจัดการความร้อนก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆชิปเป็นตัวแรงเนาะมาพร้อมกับแรม สิบสอง กิกบวกแรมเสริมเพิ่มได้อีก เก้า กิกนะครับก็สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กิกเลยก็คือแบบโอ้โหจุกๆเหลือเฟือครับตัวแรมของเขาให้มาแบบเยอะมากถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาเดียวกันนะครับต้องบอกว่ากินขาดมากๆครับผมแล้วก็หน่วยความจำของเขาเนี่ยก็มีมาให้ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับผมกล้องหน้าเซลฟี่เป็นกล้องหน้าเจาะรูอยู่ตรงนี้ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านกล้องหลัง สาม เลนก็มีความละเอียดหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่ก็ ห้าพัน แอมป์ ชาร์จสายปกติเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบแปด วัตต์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับตัว wireless charge สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์เลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ชาร์จไร้สายได้ด้วยนะภายในกล่องเขาก็จะมีตัวชาร์จไร้สายมาให้นะครับเพื่อนๆสำหรับตัว Infinix Note สามสิบ VIP นะครับลำโพงก็เป็นลำโพงของตัว เจ บี แอล นะครับเพื่อนๆเสียงดีอยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลเลยให้เสียงแบบสมจริงอยู่แล้วนะกระหึ่มสมจริงนะครับผม gyro เป็นยังไงบ้าง gyroscope อ่าจากที่ได้สัมผัสตรงนี้คือ เนี่ยครับเพื่อนๆคือทำงานออกมาได้ดีครับทำงานออกมาได้ดี gyro จากที่ได้สัมผัสนะ ลำโพงคู่เสียงกระหึ่มดี ตัวนี้มีมาตรฐานกัน ตัวนี้เนี่ยมีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับ ไอ พี ห้าสิบสาม ครับผมก็คนที่แว้นมอไซค์นะ พี พี Rider อย่างเงี้ยสมมติว่าเอาไว้ดู map อยู่ฝนตกกระทันหันบังเอิญขี่ไป ฝนลงเม็ดขึ้นมาปุ๊บปะปุ๊บปะอย่างเงี้ยเก็บไม่ทันอย่างเงี้ยครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเขากันได้เนาะ เราไปเอารถถังเลยไหมไม่ไม่เอาดีกว่าผมกลัวผมตายเร็ว ผมขอ ค่อยๆไล่ฟาร์มไปแล้วกันเรา ลงลงตรงนี้แล้วกันเพื่อนๆว่าจะมีคนลงเยอะไหมตรงตรงสนามซ้อมโอ้ตรงนั้นหนึ่ง มีคนลงไปเอารถถังแน่นอน ถ้าได้รถถังก็อยู่บนรถถังเลยนะ เนี่ยครับดูตาเล็กลื่นไหล smooth ดีครับคือโอ้โหมีลงหนึ่งครับ ลุยเลยไหมเรา เพื่อนเอาด้วยไหมเพื่อนเอาอยู่เฮ้ย ไปเราเก็บปืนยิงเลยเรา ไปสิ เนี่ยครับ gyro คือคือดีครับ gyro คือดี ไปไหนละตัวนั้นไปไหนละ วิ่งหนีก่อนเพื่อนไม่มา โหเข้าบ้านไม่ได้เลยเรา มันเอาไปหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรเลยเรา ไปดีกว่าเนาะเพื่อนไม่มาด้วย ไปเรา วิ่ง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 แบบพี่ตูนเลยเรา วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน เสียงแบบโคตรดีเลยครับบึมบัมบึมบัมเลยไปเราไปดีกว่า นู่นเพื่อนวิ่งไปนู่นเลยครับ เจโรคือคือโอเคมากครับสมกับราคาครับเพื่อนๆอุ้ยมีมีมีอุโมงค์อยู่ตรงนี้ ภาพสวยกราฟิกสวยรายละเอียดครบครับ ดีดีมากครับดีมากดีมาก เฮ้ยอย่า มีใครลงมาหรือยังนะ น่าจะยัง <laughs> ว้าวเกาะเวลสามกระเป๋า มาสิ มาสิ อ่า โอ้ อาร์ พี จี มาสิมาสิพร้อมเสมอเมื่อเธอบอกมา โหของอย่างแน่นเลยตรงนี้ เพื่อนเราตายไปแล้ว เอ้าเมื่อกี้เก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไปแล้วขึ้นไปดีกว่า เพราะว่าพวกนั้นเขายังไม่มีไอ้นี่กัน ยังไม่มี อาร์ พี จี นะยังไม่มีของหนัก เดี๋ยวผมจะไปเรียกเพื่อน อยู่ไหนว่า เออใจเย็นๆเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเรียก หรือว่ามันดักรอเราอยู่ โดนไหม โอ้มานี่แล้ว โอ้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  ถอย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 โอ้โหยิงอะไรยิงไม่โดนเราเนี่ยอะไรวะ โอ้โหโดนจนได้เพื่อนจ๋าอยู่ไหนเอ่ย <laughs> โอ้ยแค่นี้เอง ถ้าใช้ตัวปูพรมไปก็จบไปแล้วเนาะ เพื่อนมาไหม สามร้อยกว่า ดูมันต่อยเราตายครับ ก็ โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับผม ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Infinix Note สามสิบ VIP ลองเล่นเกม PUBG Mobile ให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้แบบไปบู๊ กระหึ่มมากมายนักนะครับ แต่ว่าพอสรุปใจความสรุปอาการได้นะครับลำโพงกระหึ่มเนาะลำโพงเสียงกระหึ่มดีนะครับผมเพราะว่าเป็นลำโพงคู่ feeling ในการ touch ดี จอสวยใสนะครับผมก็การเล่นต่างๆ คือโอเคมากๆ gyro ก็ทำงานออกมาได้ดีครับผม ใครที่มีหูฟังตัวท็อปอยู่แจ็ค สามจุดห้า เขายังมีมาให้ใช้งานนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เออใช้งานได้ครับผม โดยรวมแล้วก็คือการเล่นเกม PUBG Mobile เขาทำออกมาได้ดีมากครับ ความร้อนคุมได้ดีนะ จัดการได้ดีอยู่นะครับผม จอก็ใหญ่สะใจดีนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ